ที่เอา โอวาท การปฏิบัติธรรม มาให้พวกเราบ่อยๆนะ ก็ว่าช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่ เหมาะที่สุดเลย ในการที่เรา ต้อง อยู่ที่บ้าน ต้อง รักษาระยะห่างจากคนที่เรารัก ยิ่งรักมากก็ต้องยิ่งต้องห่าง และช่วงห่างๆแบบนี้นี่แหละ ที่จะให้เราได้ มีเวลาที่จะให้ใจของเรา กับกายของเราเนี่ย ได้มีโอกาสรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และการที่ทำแบบนี้เนี่ย มันจะมีความสุข สุขอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน เป็นมาก่อนเลย ให้ดึงใจของเราเนี่ยออกจากความทุกข์ หรือความวิตกกังวล ความเครียด อย่างมีโยมที่เคยเล่าให้ฟังมีโยมคนหนึ่ง คณะหนึ่งเลย เขาก็ฟังภาษาไทยไม่ค่อยเข้าใจหรอกไม่เข้าใจเลย แต่ฟังเสียงการนำปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อ ใจก็น้อมลง เวลาผ่านไปนั่งสมาธิผ่านไปนะสองชั่วโมงนะ โยมก็เล่าว่ามันเหมือนแค่ สิบนาทีสิบห้านาทีเท่านั้น ผ่านไปไวมาก แล้วตลอดชีวิตของเขาเจ็ดสิบกว่าปีที่ผ่านมา ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดในชีวิตเลย แล้วเขาเองก็คาดไม่ถึงนึกไม่ถึง และคิดว่าคนอื่นๆก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน ว่าการนั่งนิ่งๆนั่งให้ใจ สงบเป็นสมาธิให้ใจกับกายรวมกันเป็นหนึ่งเดียว มันจะมีความสุขแบบนี้ได้ มีโยมอยู่หลายคนเหมือนกัน มาเล่าให้ฟังได้คุยกัน ว่า ในภาวะที่ ทุกอย่างมันดูมันจะหยุดนิ่ง โลกหยุดนิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างแทบจะหยุดนิ่งไปเลยเนี่ย ธุรกิจการค้าเขาเป็นยังไงบ้าง เขาบอก มันไม่น่าเชื่อเนาะ ตอนแรก เขาก็ยังนั่งงงอยู่พักใหญ่เหมือนกันว่าเอ๊ะจะไปยังไงต่อ แต่พอมาฟัง ที่ หลวงพ่อเทศน์หลวงพ่อสอนก่อนก่อนเอาไว้มาทบทวนกัน เขาก็ทำตาม สำคัญที่สุดคือทำใจให้สบายเป็นเรื่องต้นเลยเบื้องต้น ต้องทำใจให้สบาย ก่อนที่จะนั่งสมาธิ ก่อนจะปฏิบัติธรรม ก็ทำใจให้สบายนะ แล้วสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น คือว่า ยอดธุรกิจยอดการค้าของเขาเนี่ย มันมากเพิ่มกว่าเดิมมากๆเลย จนกระทั่งเขาเหนื่อย พวกทำกันแทบไม่ได้หยุดไม่ได้พักเลย ซึ่งเวลาปกติไม่เคยเป็นแบบนี้เลย เราก็เออ ฟังแล้วก็ชื่นใจแทนเขา เขาบอกเออประโยชน์ที่ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมฟังธรรม เกิดขึ้นชัดเจนมากๆเลยตอนนี้ แล้วเขาก็ ทำให้หมู่คณะของเขาทีมงานเขาเนี่ย เรียกว่าลูกน้อง บริวาร ทำกัน ตลอดเลย อย่างน้อย ต้องสวดมนต์ ทำวัดเช้าวัดเย็นกัน ต้องสวดธรรมจักรกัน ต้องนั่งสมาธิกัน แล้วบางท่านก็เอาช่วงเวลานี้เนี่ย มาศึกษาธรรมะ ไปขนขวายหา สิ่งที่หลวงพ่อเคยเทศเอาไว้ใน ธรรมะเพื่อประชาชน มาเปิดฟัง ก็ได้ความรู้ไปทุกวันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมือทำไป ใจก็จดสุน ก็ได้ประโยชน์ตลอดเวลา เลยไม่แน่ไม่แปลกแปลกใจนะว่า ทำไมพวกเราที่ ฟังธรรมะ ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย ในภาวะแบบนี้เนี่ย ใจยังมีความสุขได้ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปอีก นี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่เจอมา ความจริงก็น่าจะมีมากกว่านี้เนาะ ต้องฝากให้ หัวหน้าชั้น ไป หาผู้มีบุญที่จะมาเป็นตัวอย่างเป็นกำลังใจ ให้พวกเรา ยิ่งในภาวะแบบนี้ด้วยเนาะ ชาวโลกต้องการกำลังใจมากๆเลย พวกเราเนี่ยลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ ก็ต้องทำหน้าที่นี้กัน ทั่วทั้งโลก เพราะมันไม่เกิดเฉพาะในประเทศไทยมันไปทั้งโลก เราไปทำหน้าที่ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกัน แล้วบอกอย่าไปทุกข์ กับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้นเราคนเดียว แล้วมันไม่จู่ๆก็เกิดขึ้นกับพวกเรา แต่มันมีเหตุนะ เหตุที่ทำให้เกิดแบบนี้เกิดขึ้น เราไปเตือนสติกัน ว่า กลับมาใหม่เถอะ ถอยหลังเข้าคลอง คลองแห่งธรรม ท่านเคยพูดเอาไว้นะหลวงพ่อท่านเคยพูดเอาไว้เรื่องสาเหตุ ที่ทำให้เกิด โรคแปลกๆเหตุการณ์แปลกๆซึ่ง มันทำลาย ต่อ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นสาเหตุมันมีสาเหตุอยู่ พวกเราลองไปฟังกันอีกสักรอบนะ
เราอาจจะไม่เชื่อเลยว่า โลกทุกอย่างล้วนเป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น เพราะเมื่อมนุษย์ในยุคนี้ได้ประกอบอกุศลกรรมกันมากขึ้นเรื่อยๆบาปอกุศลกรรมมากขึ้นเรื่อยๆฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดโกหกเพ้อเจ้อคำหยาบส่อเสียด ดื่มสุราเมลัยสูบเสพอะไรต่างๆอบายมุข พญามารก็จะได้ช่องเอาบาปของมนุษย์ทั้งหลายทั้งหลายทั่วโลกเนี่ย เอามาประมวลรวมกัน จากนั้นก็จะซ้อนบาปศักดิ์สิทธิ์นี้เข้าไปประกอบในอากาศโลก ขันธโลกและสัตวโลก อากาศโลกคือสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือตั้งแต่ร่างกายเราออกไปเนี่ย อะไรกันนั้นทั้งนั้นคืออากาศโลกเลื่อยไปในอวกาศโน่นถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว จากนี้ไปเจอคนสัตว์สิ่งของ ได้เรื่อยไป ขันธโลกก็นี่ขันธ์ห้านี่ สัตวโลกคือจิตใจ พญามารก็จะเอาบาปเนี่ย ซ้อนประกบทั้งตั้งแต่อากาศโลก ขันธโลก สัตวโลกคือจิตใจจากข้างนอกมาข้างใน แล้วก็ประกอบธาตุที่เป็นอันตรายต่อกายหยาบของมนุษย์ขึ้นมาเลยเข้าไปปรุงนะแล้วก็ไปดึงดูด อืม ถังที่เขาเซตโปรแกรมไว้ดูดก็มาประกอบ ธาตุ ดินน้ำลมไฟวิญญาอากาศ ที่ จะเป็นอันตรายต่อกายหยาบของมนุษย์ ทั่วโลกขึ้นมานี่นะ เมื่อมนุษย์คนใดเคยสร้าง วิบากกรรมที่ พ้องกับธาตุที่พญามารประกอบขึ้น วิบากกรรมของบุคคลนั้นก็จะดึงดูดธาตุวิบัติเหล่านี้ ให้กลับไปทำงานในร่างกายของตน เมื่อร่างกายใครได้รับธาตุวิบัติเหล่านี้ไปแล้วก็จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะผิดปกติ จนทำให้อวัยวะภายในทำงานผิดพลาดคลาดเคลื่อน และส่งผลให้เป็นโรคร้ายในที่สุด คือโรคต่างๆอย่างนี้ เห็นไหมจ๊ะ ดังนั้นถ้าบุคคลใดมีเศษกรรมปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ ฆ่ามนุษย์อะไรเนี่ยเศษกรรมกาเมเศษนะไม่ใช่ส่วนนะจ๊ะถ้าส่วนไม่ต้องพูดถึง เศษกรรมกาเมเจ้าชู้หรือเศษกรรมอื่นๆติดตามมาติดตัวมา เศษกรรมเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นสถานี รับ ธาตุวิบัติที่เขาส่งมา ทำงานในร่างกายจนส่งผลให้บุคคลคนนั้นเกิดอาการเจ็บป่วยล้มตายและแต่ละรูปแบบของธาตุวิบัติและกรรมที่แต่ละคนได้ทำเอาไว้นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเรียนรู้ว่าการกระทำของแต่ละคนมีผล ไปถึง มวลรวมภาพรวมของ สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายนี่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมากับโลกใบนี้โดยมีเราเป็นจุดเริ่มต้น
สาธุ นี่ท่านพูดไว้ตั้งแต่เดือนกันยาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นู่น คล้ายๆกับเหตุการณ์ในปัจจุบันไหม
ครับ
แล้วเราดูสิ ของเราเองเนี่ยรักษา การ แพร่ระบาด โควิด สิบเก้า นี้ มาอย่างดีเลย จนกระทั่งมาถึงวันหนึ่ง มันก็เกิดขึ้น เกิดที่ แหล่งอบายมุข แล้ว การแพร่ระบาดนั้นก็ เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน เข้าสู่หลักร้อย จะเห็นได้ว่า ต้นเหตุจริงๆตรงนี้นี่นะ ศีลห้า ที่พูดมาเนี่ย การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การลักขโมย ความเจ้าชู้ผิดศีล ข้อสาม โกหกเพ้อเจ้อพูดแบ่งแยกใส่ร้ายป้ายสีส่อเสียดกัน แล้วก็ การ ดื่มสูบเสพ สิ่งเสพติดทั้งหลาย รวมทั้งอบายมุข ทั้งหมดด้วย นี่คือ ต้นเหตุที่แท้จริง แล้วเราดูสิว่าที่จะแก้ไขไอ้ตรงนี้ได้เนี่ย ก็บอกชัดเจนอยู่แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็แสดงไว้ชัดเจนอยู่แล้ว ก็คือการ รักษาศีล และอย่าไปเสพอบายมุข และในภาวะที่ ยุค ข้าวยาก หน้ากากแพง เราเห็นคน ทำความดีกัน ไม่เฉพาะในกรุงเทพนะ ต่างจังหวัด คนที่ยังช่วยเหลือตัวเองได้ ยังไหวอยู่ก็มาช่วยเหลือคนที่ประสบทุกข์ ประสบภัย จาก การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย ทำอาหารมาแจก เอา หน้ากากเอาเจลล้างมืออะไรต่ออะไรไปแจก มาช่วย พยาบาล หมอ โรงพยาบาล หลายแห่งเลย พวกนี้เราเห็นแล้วชื่นใจไหม เห็นแล้วชื่นใจนะ ว่า เออคนไทยเราเนาะ ภายใต้ ร่มเงาของพระพุทธศาสนาเนี่ย ยังมีคนใจบุญ มีใจที่อบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันยาม ตกทุกข์ได้ยาก เราดูว่า จะเป็นแผ่น จะเป็นชาวพุทธเนี่ยที่ไป ปรากฏอยู่ในต่างประเทศด้วยนะที่ช่วยกันแบบนี้ นี่คือการ อบรมสั่งสอน ปฏิบัติตามธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงเอาไว้ คือการให้ทาน การรักษาศีลการเจริญภาวนา แล้ว ที่วัดเราอะ ช่วยกันอะไรหรือเปล่าเนี่ย ตามที่มติมหาเถรสมาคมก็บอกว่าให้วัด ต่างๆที่มีกำลังให้ช่วยเหลือกัน คนที่ตกทุกข์ได้ยากประสบภัยจากโควิด สิบเก้า เราก็ทำกันนะในวัดเรา แล้วก็เรื่องการทานทำอาหารแจกอาหารแจกอะไรพวกนี้เราก็มี มีกันเป็นปกติวันจันทร์ถึงวันเสาร์เราก็ทำที่หอฉัน วันอาทิตย์เราก็มาแจกกันที่สภาธรรมกาย แล้วก็ปฏิบัติตาม ที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำมาให้อย่างเคร่งครัด แล้วก็สะอาด นอกจากแจกอาหารแล้วเนี่ย ตามที่ต่างๆเนี่ย มีสาขาของเราก็มีนะที่ดงธุดงคสถานล้านนา ก็ทำอาหารไปแจก นักรบชุดขาวใช่ไหมแนวหน้า ผู้ไปสู้กับ เชื้อโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย ทำอาหารไปแจกที่ โรงพยาบาลสันทราย ทำไปเรื่อยๆเอาไป แจกเณรพระเณรที่อยู่ข้างๆธุดงค์ ก็ทำกัน ของวัดเราเนี่ยนอกจากอาหารแล้วเราก็ยังไปทำนะ ก็ไป มอบอุปกรณ์ ป้องกันไวรัส หน้ากากอนามัยอนามัย แอลกอฮอล์ เจลแอลกอฮอล์ ซุ้มฆ่าเชื้อ ให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดปทุมธานี และที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ เราไปแจก ไปมอบให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ไปมอบให้กับโรงพยาบาลปทุมธานี โรงพยาบาล ลาดหลุมแก้ว แล้วก็ที่มจลมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นอกจากมอบให้โรงพยาบาลวิทยาลัยแล้วเนี่ย เราก็ยังไปมอบให้ตามวัดต่างๆ ไปที่วัดเจ้าคณะจังหวัด ท่านจะได้ ไปแจกที่อื่นด้วย วัดเขียนเขตวัดกลางคลองสามเนี่ยใกล้ๆกัน วัดเปรมประชาวัดราชธาวัด บางกะดี วัดเสด็จ วัดชินวรารามวรวิหาร วัดเกิด การอุดมวัดบางหลวง วัดบางโพในบางคูวัดใน วัดนาวงวัดบางเดื่อวัด บัวแก้วเกสร ไปถึงวัดโบสถ์วัดจันกระเพาะ วัดปัญจทายิกาวาส วัดท้ายเกาะใหญ่ วัดสุวรรณจินดาราม วัดบางเตยนอก เป็นแบบนี้ ที่ต่างจังหวัดเราก็ทำกันแบบนี้ ไปที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ที่บางกล่ำก็เห็นเอาไปมอบให้ที่นู่น ที่วัดต่างๆในจังหวัดสงขลา ไปช่วยกันคนละไม้คนละมือ ในภาวะ ที่เราเน่ะ ต้องอยู่ห่างวัด แต่พวกเราต้องอย่าอยู่ห่างบุญนะ ในวัน คุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน ซึ่งตรงกับวันพุธเนี่ย ปีนี้ของเราก็พิเศษ เราห่างกายนะห่างวัด แต่ใจเรานะไม่ห่างบุญเลย เราก็ มาเอาบุญกัน ด้วยการบริจาคออนไลน์ และนี่ก็จะเป็นรูปแบบใหม่ ของพวกเราชาวพุทธทั่วทั้งโลก ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณใหญ่ทั่วทั้งโลกก็ทำกันแบบนี้ คือ เราบริจาคกันออนไลน์ หมายถึงว่าเราใช้การโอนเงิน ในการนี้เนี่ย ในยุคที่ เข้ายาก หน้ากากแพงเนี่ย เราจะทำยังไงให้มัน ได้บุญเยอะๆแล้วเกิด ปิติในบุญที่เราทำ เหมือนกับที่เราได้มา ทำที่วัดเลย เรื่องนี้นี่สำคัญ เพราะว่า เราเอง ทำบุญแล้วต้องประกอบด้วยปัญญา ลองพิจารณาดู ว่าในสถานการณ์แบบนี้ ยุคแบบนี้เนี่ย มนุษย์เรา ต้องการมากๆคือกำลังใจ ต้องการ แนวทางดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เพื่อไม่ให้ไอ้โรคระบาด หรือภัย ต่างๆเข้ามาถึงตัวได้นะ ต้องเริ่มที่ไหนอะ ที่จะไปแก้ที่ต้นเหตุ คือการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา แล้วถ้าเราทำในยุคนี้ในตอนนี้ บุญจะเกิดขึ้นมากมายมหาศาลขนาดไหน ไม่ได้ทำได้ง่ายๆแล้วต้องตัดใจกันด้วย การทำมาหากินทุกอย่างทุกคนก็รู้ดู รู้อยู่ เห็นอยู่ แต่เราตัดใจเพราะเราต้องการต่ออายุให้กับพระพุทธศาสนา เราต้องการที่เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไปเป็นที่พึ่งทางใจ ไปเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต แก่ชาวพุทธและคนทั้งโลก ตรงนี้สำคัญที่สุดเลย และนี่เองที่ทำให้เราเนี่ยได้บุญพิเศษ บุญที่ทำได้ยาก ถ้าไม่มีโควิด สิบเก้า เราทำแบบนี้ไม่ได้ แล้วเราก็ไม่ทำมันด้วย แต่เพราะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะสิ จึงทำให้เราได้ทำบุญใหญ่ และเราก็จะคุ้มครองโลก ด้วยการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาไล่ธรรมะเป็นทาน เราไปเทศเป็นสอนเองไม่ได้แต่มีพระอาจารย์ มีหลวงพ่อ ที่มีเทปเก่าๆโอวาทเก่าๆไว้ที่จะกระจายไปให้เป็นที่พึ่งของชาวโลกทั้งหลาย เราก็ร่วมบุญกับท่านให้ท่านไปทำหน้าที่นี้ แทนตัวเรา การช่วย ให้เขาพ้น จากความหิวโหยอดอยากมือหนึ่งมือหนึ่งยังได้อานิสงส์ขนาดนี้ แต่การที่ช่วยให้เขาได้ใจกำลังใจในการสู้ชีวิต ในการที่รู้ต้นเหตุ แห่ง ทุกโศกโรคภัยเนี่ย แล้วให้เขาได้มีแสงสว่าง มีความมีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องอันเนี้ยสำคัญที่สุดเลย เพราะมันไม่ใช่เฉพาะภพชาติปัจจุบันนะ มันจะเป็นเสบียง เป็นแนวทางเขาข้ามภพข้ามชาติด้วย เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้าน นึกทบทวนบุญนี้ให้ดีแล้วก็อธิษฐาน อธิษฐานจิตซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าทรัพย์ที่เราหามาเนี่ยมันยากมันลำบาก ยิ่งในยุคนี้ด้วยแล้วเนี่ย แต่เราตัดใจ ว่านี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตของเราเราต้องการที่จะให้สิ่งนี้ ไปเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ของชาวโลก และสรรพสัตว์ทั้งหลาย อธิษฐานเถอะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเลยดิบุญนี้บุญใหญ่ วันคุ้มครองวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสองเมษายน แล้วเราจะสวด จะ ปฏิบัติธรรม ในเวลาที่ ชาวไทยเรา ชาวโลกเรา เขาอยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อชาติ เราก็อยู่บ้าน หยุดใจ ไปนิพพานกัน ดีไหม
ดีครับ
สาธุ ขอให้ทุกท่าน ได้บุญเยอะๆทำบุญเหมือนกับ เรามาอยู่ที่เบื้องหน้า ของวัดหน้ารัฐบัลลังก์เลยมากันได้หนาแน่นเลยส่งใจกันไหมหนาแน่นเลยนะ
ครับ
เหมือนกับภาพในอดีตที่เราเคยเกิดขึ้น หัวหน้าชั้นอาจจะต้องไปบอกเอาชูมือขึ้นชูซองขึ้นเข้าแถวเข้าเอายาวนะ ผ่านออนไลน์
ครับ
อ้าว รักษาระยะห่างอยู่ใกล้จอเกินไป ห่างๆจอไปสามเมตรอะไรแบบนี้นะต้องช่วยกัน แล้วตอนนั้นเราจะเบิกบานเลยล่ะร่าเริงในธรรมกันทุกๆคนเลยนะ
ใช่
เอาละวันนี้เท่านี้ก่อนนะบูชาพระกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่ คุณยายจารย์ พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวารให้อยู่เย็นเป็นสุขได้บุญกันเยอะๆทุกคนเลยนะ แล้วก็นึกถึงรักถึงหลวงพ่อหลวงปู่คุณยายเราก็มาช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนา และขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง และให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีสมบัติมาสร้างบารมีเยอะๆทุกคนเลยนะ
สาธุ